ในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีดวงดาวโยกย้ายนะครับ อยู่ทั้งหมด แล้วหลักๆก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธและดาวศุกร์ แต่เขาย้ายกันหลายรอบหน่อยนะครับ วันที่สองกันยายนนะครับ มีดวงดาวอยู่สองดวงโคจรย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ก็คือดาวพระศุกร์โคจรเข้าราศีสิงห์ ในขณะเดียวกันดาวพระพุธก็เข้าราศีสิงห์พร้อมเพรียงกัน ตัวดาวพระพุธนั้นได้ตำแหน่งควบสองตำแหน่งได้แก่มหาจักรและราชาโชค แต่การโคจรของเขานะครับ เข้าสู่ราศีนี้มันเป็นการโคจรแบบเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายน เท่านั้นยังไม่พอดาวดวงสุดท้ายคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าราศีกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา มีตำแหน่งเป็นนิจหรืออ่อนกำลัง ดังนั้นส่งผลต่อลัคนา สิบสอง ราศีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูนะครับของเดือนกันยายน โอ้โห อันนี้ยังไงไม่พูดไม่ได้ เพราะราศีธนูปีนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีจริงๆนะครับ หนึ่ง ดาวประจำตัวเป็นเกษตรที่ราศีมีนนะครับ สอง ก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นสี่กับดวงชะตาก็ปทุมเกณฑ์อีก และสาม มันเป็นกฎเกณฑ์ของอุดมเกณฑ์นะครับของพวกนรเกณฑ์ เท่ากับว่าดาวประจำตัวของคุณเต็มๆเลยเนี่ย เรื่องของบ้านรถที่ดินความสติปัญญาองค์ความรู้ต่างๆ คุณมีโอกาสขยับขยาย จะเปิดแฟรนไชส์ขยายธุรกิจยังเป็นไปได้เลยด้วยซ้ำ เผลอๆมีคนมาร่วมหุ้นกับคุณอีก มันเป็นช่วงดีจริงๆ ประกอบกับดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตร ก็คือมันเก็บออมรอมริบเก็บอยู่เก็บได้ ยิ่งเก็บแล้วมั่นคง โอ้โห มันถ้าไม่รวยช่วงนี้มันก็ไม่รู้จะรวยช่วงไหนจริงๆนะครับ แต่หลายคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มันไม่มีมันไม่รวยมันไม่เห็นโอกาสอันนี้มันก็แล้วแต่พื้นดวงชะตาเดิมของคุณนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่เราพยากรณ์ในมุมกว้างของ สิบสอง ราศี มันส่งผลแบบนั้นจริงๆนะครับ ในเรื่องของความรักต่างๆ ผมว่าในช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะทิศทางที่ดีของราศีธนูนะครับ อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะครับ หรือว่าดูแล้วมีหุ้นส่วนจะมาลงทุนดูเหมือนว่าจะดี แต่ติดปัญหาติดขัดนั่นนี่นู่น มันดูแล้วเอ๊ะ จะเอายังไงกันดี อ่า มันจะมีส่งผลแบบนี้อยู่ สักหน่อยติดติดขัดขัดหน่อยหนึ่งนะครับ พูดแล้วบอกจะเซ็นวันนี้สักพักโทรมาขอเลื่อน อ่า หรือว่าเรื่องของการรับปาก อ่า วันนี้เจอ สิบโมงเช้าถึงเวลาติดนิดนิดหน่อยหน่อย อ่า ต้องไปเจอช่วงบ่าย อ่า มันจะเป็นส่งผลแบบนั้น ในนี้จะส่งผลนิดนึง อ่า ก็ต้องทำอกทำใจกันหน่อยหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ต่อมาคือเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยโอกาสในเรื่องของ การทำงานนะครับ แนะนำว่าทำงานที่ไกลจะดีกว่าทำงานที่ใกล้ๆสำหรับลัคนาธนูในช่วงนี้รวมไปถึงโอกาสการเดินทางถ้าเดินทางจริงๆก็แนะนำเดินทางไกลๆไปเลยนะครับพยายามเดินทางไปที่ไกลขึ้นกว่าเดิมหรือว่าไปพักผ่อนที่อื่นให้มันนานขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเคยท่องเที่ยวเดินทางนะครับพักที่ใกล้ๆแป๊บๆหรือว่าเที่ยวลักษณะแบบธรรมดารอบนี้มันไม่ใช่เดิมเคยพักหนึ่งดาวรอบนี้เล่นสามดาวเลยอ้าวอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะมันเป็นบางเดือนไปเพราะจะบอกว่า ทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาติเป็นไปไม่ได้อ่าอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับเพราะดวงดาวต่างๆมันทำมุมแบบนั้นจริงๆ แล้วก็อย่าลืมดาวพระเกตุก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อย่าลืมเอาเงินที่ได้รายรับที่มีนำไปทำบุญแบ่งสรรปันส่วนอุทิศให้กับ ครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องเจ้ากรรมนายเวรก็แล้วแต่คุณจะนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางก็สุดแท้แล้วแต่นะครับแต่อย่าลืมนำไปทำบุญช่วยเหลือคนอื่นๆบ้างหรือทำบุญให้กับตัวเองบ้างนะครับอันนี้ผมว่ามันจะเสริมดวงชะตาของคุณได้อีก เพื่อให้ความดีมันดีต่อๆกันไปนะครับอันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศี ธนูของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ